ตัวนี้เป็นตัวล้างตับนะคะชื่อว่า Red Clover มีท่านใดเคยทานตัวล้างตับแล้วบ้างคะ มีไหมคะ เป็นไงคะเมื่อยไหมคะ2 วันแรก เมื่อยกี่วันหายเมื่อยคะ 4-5 วันถึงอาทิตย์หนึ่งหายเมื่อยแล้วหลังจากนั้นเป็นไงคะ ปกติแล้วใช่อันนี้คือได้ผลนะคะ Red Clover เนี่ยเป็นตัวที่ล้างตับนะคะแล้วทำให้ไตเราเนี่ยสะอาดเพราะว่าตัว Red Clover เนี่ยเขาจะมีความสามารถในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียเพราะฉะนั้นเราใช้ Red Clover นะคะในคนที่เสี่ยงต่อการเกิดวัณโรคหรือเป็นวัณโรคแล้วไม่ได้ทานยานะคะตัวนี้ใช้ได้หรือคนที่แบบไอเรื้อรังติดเชื้ออยู่ในหลอดลมแต่ยังไม่อยากทานยาของคุณหมอสามารถใช้ Red Clover ได้นะคะ Red Clover เนี่ยมันมีสรรพคุณในแง่ของการล้างตับ กับในแง่ของการจับ เอสโตรเจนส่วนเกินของผู้หญิงออกนะคะเพราะฉะนั้นความสามารถในการจับเอสโตรเจนที่มันเป็นฮอร์โมนส่วนเกินของผู้หญิงเนี่ยคือผู้หญิงมันจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็จะมีเต้านมเป็นตัวรับเอสโตรเจนนะคะเพราะฉะนั้น เอสโตรเจนที่มันพอดีกับตัวรับเนี่ยไม่ทำให้เกิดปัญหานะคะแต่มันจะมีฮอร์โมนที่มันเกินกว่าตัว receptor เกินกว่าเซลล์ที่มันจะรับถ้ามันฮอร์โมนมันเกินกำจัดฮอร์โมนที่ทำงานแล้วออกไม่ทันร่างกายจะสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่เพื่อรับกับฮอร์โมนเอสโตรเจนไอเซลล์ที่สร้างขึ้นมาเกินเนี่ยค่ะก็คือเซลล์มะเร็งของผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะล้างฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ทำงานในร่างกายแล้วให้ถูกขับออกไปได้ดีเพราะฉะนั้นเขาจะใช้ตัวนี้ในแง่ของการใช้กับคนที่เป็นมะเร็งเต้านมในผู้หญิงหรือเราก็จะกินเพื่อป้องกันมะเร็งเต้านมในผู้หญิงได้ด้วยอันนี้คือผลพลอยได้จากการล้างตับตัวนี้ใช้เหมาะกับใครบ้างนะคะเหมาะกับคนที่ไม่ได้กินยาอะไรอยู่นะคะเพราะว่ามันล้างทุกอย่างเรียบเลยที่เป็นยาเคมีแต่ในกลุ่มที่มันเป็นพวกอาหารเสริมในชีวิตประจำวันผักผลไม้พวกนี้เขาจะไม่ล้างเพราะว่ามันยังเป็นธรรมชาติกับร่างกายเพราะฉะนั้นใครกินยานะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาของคุณหมออะไรก็แล้วแต่ยาความดันยาอะไรใช้ตัว Red Clover ไม่ได้เลยแล้วก็ตัวนี้ห้ามใช้กับคนที่เป็นโรคความดันสูงกับคนที่เป็นโรคเลือดออกง่ายนะคะออนจะเขียนไว้ให้ในหนังสือให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้นะคะตัวนี้เวลาใช้ต้องไต่ระดับ ไม่งั้นนะคะตับเนี่ยมันเก็บสารพิษเอาไว้เยอะมันเหมือนฟองน้ำอุ้มโคลนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันปล่อยสารพิษเนี่ยมันจะปล่อยออกมาอยู่ในเลือดเพราะฉะนั้นถ้าท่านล้างเร็วไปนะคะโอ้โหมันมากเลยอาการซ่านพิษนั่งเมาง่วงแล้วก็ถ้าทานช่วงแรกนะคะ มันจะมีสิวเกิดขึ้น นะคะถ้ามันขับสารพิษออกนะคะแล้วถ้าเป็นคนที่ทานน้ำน้อยนะคะสิวจะระเบิดขึ้นมานะคะขับยอมให้มันขับประมาณสัก1 เดือนเพราะฉะนั้นเวลาใช้ไต่ระดับออนเขียนไว้ให้ในคู่มือเรียบร้อยแล้วนะคะว่า1อาทิตย์ที่1 1 เม็ดอาทิตย์ที่2วันละ2 เม็ดอาทิตย์ต่อไปเริ่มเป็นวันละ6 เม็ดนะคะแล้วต้องกินน้ำให้เยอะเพราะว่าพิษเนี่ยที่เคยเก็บอยู่ในสต็อกออกมาในเลือดเราต้องกินตัวที่ช่วยจับพิษในเลือดออกให้ทันตัวแรกคือน้ำตัวที่2คือผักผลไม้ให้เยอะขึ้นและอาการซ่านพิษจะไม่มีปัญหานะคะแล้วพอล้างแล้วเนี่ยจะดีมากผู้หญิงเนี่ยจะรู้ได้เลยนะคะตาที่แบบเคยเหลืองๆเนี่ยตาจะใสขึ้นผู้ชายที่หน้าเป็นฝ้า นะคะผู้หญิงเป็นฝ้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นฝ้าเลือดหรือฝ้าฮอร์โมนแต่ถ้าเป็นฝ้าเลือดดีขึ้นเลยแต่ถ้าเป็นฝ้าฮอร์โมนเนี่ยต้องไปกำจัดฮอร์โมนก่อนนะคะแต่ถ้าผู้ชายเป็นฝ้าเช่นคนที่กินแอลกอฮอล์เยอะเคยเจอไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอผู้ชายเป็นฝ้าท่านฟันธงเลยเพราะว่าผู้ชายไม่มีฮอร์โมนที่ทำให้เกิดฝ้ายกเว้นว่าถ้าตับไม่ดีฝ้าจะขึ้นที่หน้านะคะเพราะฉะนั้นให้ใช้คลอโรฟิลเป็นตัวช่วยในแง่ของผู้ชายที่มีฝ้าที่หน้านะคะแล้วก็ใช้ตัวล้างตับช่วยใช้ตัวผักผลไม้ dairy produce ช่วยแล้วก็ล้างลำไส้เขาด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวที่ดี